มาดูการรายงานตัวเลขเศรษฐกิจของจีนประจำไตรมาสที่ 2 นะครับปรากฏว่าขยายตัวได้กว่า 7.9% แต่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ปรับลดต่ำลงนะครับจากช่วงไตรมาสแรกซึ่งถือว่าขยายตัวได้กว่า 18% ตอนนี้เองทางการของจีนนะครับก็เตรียมที่จะเติมสภาพคล่องเพื่อหวังที่ให้แนวทางการฟื้นตัวทางด้านเศรษฐกิจนั้นเกิดขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ การรายงานตัวเลข จีดีพี ของจีนประจำไตรมาสที่ 2 นะครับเกิดขึ้นโดยสำนักงานสถิติแห่งชาติของจีนหรือว่า NBS ได้มีการรายงานกันมาว่าขยายตัวกัน 7.9% เมื่อเปรียบเทียบกับช่วงเดียวกันในปีที่แล้วนะครับแต่ก็ถือว่าเป็นตัวเลขที่ต่ำกว่าที่นักเศรษฐศาสตร์ของรอยเตอร์โพลนั้นมีการประเมินไว้ที่ 8.1% ถือว่าเป็นอัตราที่ชะลอตัวลงจากไตรมาสแรกนะครับซึ่งตอนนั้นขยายตัวได้กว่า 18.3% นะครับ เมื่อเปรียบเทียบเป็นรายไตรมาสในเศรษฐกิจจีนระหว่างเดือนเมษายนถึงมิถุนายนยังคงขยายตัวได้ 1.3% นะครับถือว่าเป็นอัตราที่เร่งตัวเร็วขึ้นกว่าไตรมาสก่อนหน้า การเปิดเผยตัวเลข GDP ของจีนในครั้งนี้นะครับเกิดขึ้นเพียง1วันนะครับหลังจากที่ธนาคารกลางของจีนได้มีการประกาศหั่นอัตราส่วนสินทรัพย์สภาพคล่องหรือว่าอัตราส่วนเงินฝากขั้นต่ำที่ธนาคารพาณิชย์เนี่ยต้องมีการถือเก็บไว้เป็นเงินสำรองลงทางนี้ก็เพื่อเพิ่มเงินในระบบนะครับประมาณกว่า1ล้านล้านหยวนมีผลตั้งแต่วันที่15กรกฎาคมเป็นต้นไปนะครับนับเป็นความเคลื่อนไหวที่สร้างความประหลาดใจให้กับหลายฝ่ายนะครับเพราะว่าเป็นตัวเลขที่มากกว่าที่นักวิเคราะห์มีการประเมินกันไว้อาจจะเป็นการส่งสัญญาณนะครับว่าจีนเนี่ยรู้สึกว่าการเติบโตของเศรษฐกิจเริ่มชะลอตัวลงก็เป็นได้นะครับอย่างไรก็ตามในการแถลงข่าวสำนักสถิติของจีนนะครับยังยืนยันว่าเศรษฐกิจของจีนยังคงฟื้นตัวอย่างต่อเนื่องท่ามกลางความกังวลต่างๆไม่ว่าจะเป็นการระบาดของไวรัสโควิด -19 ทั่วโลกรวมไปถึงการฟื้นตัวทางเศรษฐกิจที่ไม่สมดุลภายในประเทศครับ นอกจากนี้ NBS ยังมีการเปิดเผยตัวชี้วัดทางเศรษฐกิจที่สำคัญอื่นๆด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็นยอดค้าปลีกซึ่งเป็นตัวชี้วัดการบริโภคในประเทศซึ่งก็เพิ่มขึ้นเกินคาดถึงกว่า 12.1% ในเดือนมิถุนายนครับผลผลิตภาคอุตสาหกรรมก็เพิ่มขึ้นกว่า 8.3% และอัตราการว่างงานในเขตเมืองประจำเดือนมิถุนายนยังคงอยู่ที่ 5% ครับ ขอบคุณที่ติดตาม TNN ช่อง 16 นะครับ เรายังมีคลิปวิดีโอดีๆให้คุณได้ดูกันอีกมากมายเลยทีเดียว เพียงกด subscribe กดกระดิ่งด้านล่างนี้ และที่สำคัญนะครับ เรายังมีช่องทางการรับชมแบบสดๆ ได้อีกหนึ่งช่องทาง ผ่านทาง Facebook Fanpage TNN Live และถ้าเกิดคุณไม่อยากพลาดคอนเทนต์วิดีโอดีๆนะครับ ยังสามารถกดติดตามได้ผ่านทางคลิกลิงก์ด้านล่างนี้ครับ